พูดถึง Love You So Matcha ก่อนเลยว่าจุดเริ่มต้นมันมายังไงคะพี่มิวคะ
ก็จุดเริ่มต้นคือเราอยากให้ตัว MATCHA เนี่ยครับมันมีความสนุก ก็จะเห็นว่าตัวโทนของเราเนี่ยก็จะเป็นสีเขียวป๊อปมาก แล้วก็จะเป็นสีชมพู คือสีเขียวเนี่ยมัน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 ถูก represent ด้วยตัว MATCHA อยู่แล้วแหละ แต่ว่าสีชมพูเนี่ยก็จะเป็นเรื่องเบอร์รี่ครับผม ก็จะเห็นว่าตัวเมนู signature ของเราเนี่ยมันจะมีการผสมผสานระหว่างเบอร์รี่ต่างๆด้วยครับ แล้วก็นี่มีน้อง signature ด้วยก็จะเป็นโดนัทที่
เป็นโดนัท อ่า
มาพร้อมเสิร์ฟพร้อมกับตัว MATCHA เลยครับผมเป็น pure MATCHA ชิมกันได้
ก็คือได้กิน pure MATCHA แล้วแถมโดนัทด้วย
แถมโดนัทด้วยน่ารักมากเลยนะจริงๆ
อ่าจริงๆเพราะเราเป็น MATCHA lover อยู่แล้วไหม
อันนี้แน่นอนเลยคือเป็นคนอินกับญี่ปุ่นอยู่แล้วครับ
เออ ค่ะ
แล้วก็เป็นคนที่ชอบทาน คือก่อนที่จะชอบทานกาแฟ <laughs> ชอบทานมัทฉะก่อนใช่ก็เลยรู้สึกว่าเออเราได้มาทำตรงนี้ปุ๊บก็ช่วงตอน
อืม มัทฉะก่อนอ่า
test ครับ
อ่า
มีความสุขมากเลย
ไป test มากี่ร้อยล้านแล้วคะ
ไป test มาคือทั้งของตัวเองด้วยของร้านอื่นด้วยนะครับผม ก็คือตอนช่วง develop เมนูต่างๆเนี่ยก็ไปชิมเองตลอดเลย
อืม
ก็ก็รู้สึกว่าชอบมากๆ ก็ออกมาใน best version ให้ทุกคนได้ชิมกันครับ
อ่าตอนไป test นี่ไปคนเดียวหรือชวนตุลไปด้วย
ไปหลายคนเลยก็ทั้งตุลด้วยแล้วก็เนี่ยมีมีตัวทีมด้วยครับผมเนี่ยก็มีน้อง
อ่า อ่า
จี เอ็ม น้องดาวเก่งมากๆน้องแบร์
อ่า
แล้วก็พี่โน้ตมาด้วย
อ่าทำไมถึงลงตัวเป็นMATCHAตัวนี้พี่มิว
คือตัวตัวMATCHAเนี่ยเราได้ซัพพลายเออร์จากทางญี่ปุ่นด้วยครับ
ค่ะ
ก็จากชิซูโอกะเลย
อ่า
ก็คุณภาพดีมากๆ ก็อยากให้ทุกคนได้ลองชิมกันครับผม
อ่าแล้วคุณตุลเขาว่าไงคะพอเราชูดตัวนี้มาช่วยกันชูดไหม
ช่วยกันชูดเลย ก็ happy มากๆ แล้วก็ได้ทีมที่น่ารักมากๆด้วยครับ
เออ
ช่วย develop กัน คือ
อืม
อันเนี้ยอ่ะส่วนตัวเลยแล้วกันส่วนตัว
อ่าส่วนตัว
ชอบชอบชีสเค้กมากชีสเค้กมัทฉะเดี๋ยวอยากให้ทุกคนได้ลองชิมมากๆเลย
อ่า
ไม่เคยกินชีสเค้กอันไหนอร่อยที่สุดขนาดนี้มาก่อนนี่
โอ้โห อันนี้คุณ
<laughs> มาแล้วมาแล้ว
อ่ะมาแล้วมาแล้วเลย
มาแล้วมาแล้ว พอดีเกิด
มาแล้วเลย
ขอโทษครับ
เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อย
โอเค
มอไซค์ชน
ไม่เป็นไร
โอ้โห
ขออภัย
หมด
ขออภัยด้วยจริงๆครับ
โอเคค่ะ
อ๋อชนรถเฉยๆชนรถ
ชนรถชนรถชนรถแล้วเขา
เออ
ต้องต้องต้องถามว่ามอไซค์เป็นอะไรไหม
เขาพุ่งมา พุ่งมาชน
<laughs> เพราะเราแข็งแรงกว่า
อันนี้อันนี้จริงหรือเปล่าว่ามอไซค์ชน
อันนี้จริงๆจริงๆ
มอไซค์ชน
ฟาดขอบตะกี้ก็คือบุบยับอยู่ผมถ่ายรูปเคลมประกันอยู่
อ๋อ มอไซค์ชนรถใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ชนรถชนรถอันนี้อัดอยู่เหรอฮะ
ใช่
อันนี้อัดอยู่เรียบร้อย
สวัสดี
อาจ
แล้วค่ะ
ครับ
อยู่
เรียบร้อย
แต่แต่ความความน่าสนใจคือคือผมอะขับรถออกมาด้วยกัน
อ่า
ทีเนี้ยผมก็ขับรถผ่านแบบเหมือน feel แบบมีมีมอไซค์เขาเคลียร์กับรถอยู่
อ่า
ผมก็รู้สึกว่าเอ้ยเดี๋ยวช่วงนี้เหมือนแบบเหมือนพี่ๆมอไซค์อะเขาอาจจะแบบต้องค่อนข้างเร่งรีบไงเหมือนไปเสิร์ฟอาหารให้เราเนอะไปเดลิเวอรี่อาหารให้เรา
อ่า
เสร็จปุ๊บเลยไปห้าวิเจออีกคันหนึ่ง
เออ
กำลัง
กำลังลงมาเคลม
เคลียร์กับมอไซค์อยู่แล้วทำไมหน้าทำไมหน้าคุ้นๆจัง <laughs> นี่ยืนเท้าเอวเลย
เอ๊ะ ก็คือคนนี้เอง
ขออภัยด้วยครับ
ก็คือคนนี้เอง
เออแต่ไม่เคลียร์เรียบร้อย
ก็เลย
เคลียร์เรียบร้อยครับก็เช็คว่าพี่เขาไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ย
เรียบร้อย
แต่เราก็บุกเยอะอยู่ครับ แต่ว่ารีบมาก็เลยบอกว่าพี่ครับเดี๋ยวค่อยเทคเคลียร์กันนะอะไรอย่างเงี้ย
ใช
อ๋อตรงแยก่ไหนคะที่โดนเมื่อกี้
วิทยุครับ
อ๋อวิทยุโอเค
ใช่ครับ
เคยเจอข่าวสดขนาดนี้มาก่อน
สดสุดๆเลยครับผม
ข่าวสดจริงวิ่งเดินเข้ามาเลยอะ คือความคือความรู้สึกก็คืออยากอยากฝากถึงพี่ๆมอไซค์แล้วกันครับแบบฝากขับขี่ปลอดภัยหน่อย
อ่า
เพราะว่าเพราะว่าอย่าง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 ที่เขาโดนก็คืออยู่ๆก็พุ่งออกมาจากแบบข้างทางอะไรเงี้ย
เป็นเป็นมอไซค์พุ่งออกมาชนตรงไหน
ตกใจมาก
โดนด้านข้างครับคือเขาก็บอกว่านึกว่าผมจะเบรกแต่ว่าทางผมมันเป็นทางเอกใช่ไหมแต่ของเขามันเหมือนแบบออกมาจากฝั่งที่เป็นออฟฟิศเกาะกลางถนนเนี่ยแล้วก็พุ่งออกมาเลย
อืม อื
ครับ
ซึ่งซึ่งตรงนั้นก็คือถูกกั้นรั้วด้วยนะไม่ให้
ม อืม
ใช่
รถผ่านแล้วเขาก็พุ่ง
มีตำรวจกั้นรั้วไว้แล้วแต่เขาเหมือนแบบมุดรั้วออกมาใช่ใช่ครับ
ออกมา ใช่
ยังตกใจอยู่ไหมตอนนี้
ก็ยังตกใจอยู่เดี๋ยวกินชาเขียวน่าจะหายครับ
เออ จะได้
กินเลยกินเลยนะ
เย็นใจเย็นใจ
อืม
แต่แต่เรียกว่าคือตัวเขาก็ไม่ได้เป็นอะไรเนาะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับก็ดูนิวโซนนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับผม
แต่ตัวเราก็รถเราก็คือ
ตัวเราก็คือของของไหลออกมาข้างหน้าหมดเลย
โอเคแต่เรียกว่าก็คือฟาดเคราะห์แล้วกัน
<laughs> ใช่ครับ
ในวันเปิดร้าน
ใช่กินกินโดนัทปลอบใจอะไรอย่างเงี้ยนะ
ไม่มาเปิดร้าน เออ เนี่ยเรามี
รักกินจริงเออรักกินจริงด้วย
ใช่ครับ
เราฟาดคอไปแล้วปัง
ฟาดเคราะห์ไปแล้วอ่ะพูดถึงการมาเป็น partner ร่วมกันหน่อยค่ะในธุรกิจนี้
ๆแล้วแล้วมอไซค์ทะเบียนอะไรเมื่อกี้
เออ มอไซค์มอไซค์
เออไม่ได้ถ่ายไว้อะ
เดี๋ยวก่อนเอารถคุณดีกว่าทะเบียนอะไรคะ
บอกไม่ได้บอกไม่ได้สิ
บอกเลยอะฮะ
พูดได้พูดไม่ได้พูดไม่ได้
มีเลขลงท้ายอะไรไหมคะเลข
เลขท้ายสี่สองแล้วกันเออเออ
เอ อเลขท้ายสี่สอง
สองสี่สี่สองอะไรบวกกันนะ
อ่ะก็ไม่แน่เนาะไม่แน่อาจจะให้โชคทางบ้านหรือเปล่าไม่รู้
ใช่
ซึ่งทะเบียนคือสี่สองจบ
โอเค
ครับ
อ่ะพูดถึงการมาเป็น
มัทฉะมัทฉะ
partner ร่วมกันค่ะธุรกิจนี้
ครับ ก็คือต้องเล่าว่าโปรเจกต์เนี้ยครับมีเพื่อน
อ่า
ที่เป็นทีมเพื่อนๆนะครับที่เขาอ่ะคิดว่าเออพอดีรู้จักกับซัพพลายเออร์เป็นไร่ชาเขียวที่ชิซูโอกะ
อืม
ใช่
ครับผมทีนี้ก็รู้สึกว่ากระแสมัทฉะกับการดื่มเพื่อสุขภาพเพราะว่าแบบเรื่อง anti aging ต่างๆแล้วรวมถึงแบบเรื่องคาเฟอีนที่มันน้อยกว่ากาแฟแต่ว่าปล่อยยาวกว่าอะไรเงี้ยกำลังมีเทรนด์อะไรเงี้ยครับผมเพื่อนก็เลยบอกว่าเอออยากนำมัทฉะเข้ามาที่ไทยแต่ว่าทำราคาที่ affordable ทำราคาเข้าถึงง่ายแต่ว่า twist หน่อยให้มันแบบไม่น่าเบื่อเออ
อืม
ใช่
ไม่ใช่ traditional มากเกินไปอะไรเงี้ยครับผม
อันนี้ต้องพูดตรงๆเลยตัวตัวเมนูเนี้ยแหละที่เป็นตัวเมนูที่กำไรน้อยที่สุดเพราะเราอยากให้ด้วย
ต้นทุนสูง
ใช่ต้นทุนสูงมากครับแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ทานของที่มีคุณภาพ
อืม
และพร้อมกับตัว คาร์โบไฮเดรตด้วย
ใช่ครับ
อ่าจริงๆแล้วคือมันไม่ถามไม่ได้เนอะลงทุนไปกับธุรกิจนี้เยอะแค่ไหน
ใช่
เออ
ก็ประมาณหนึ่งเลยเพราะว่าเราเปิดสองร้านพร้อมกันเนอะ
เปิดทั้งสองร้านพร้อมกัน
ก็จะมีเนี่ยที่ทุกคนได้อยู่ตรงนี้ครับที่ตึกแกรมมี่
มีกับ
ก็จะเปิดทั้งตั้งแต่แปดโมงครึ่งถึงห้าโมง
อ่า
แล้วก็มีอีกสาขาหนึ่งที่สุขุมวิทสี่สิบเก้าครับอันนั้นก็จะเปิดวันที่สิบแปดนี้ครับเวลาเดียวกัน
ที่นี่ทำไมเลือกทำเลนี้อะไร
เอามันมันมันเป็นทำเล prime อยู่แล้วไง
สุดๆเออ
เราก็รู้สึกว่าอยู่อยู่ในโซนที่มีออฟฟิศเยอะ
ครับ
มีแฟนๆได้แวะเวียนกันมาหาศิลปินแต่ละท่านเยอะแล้วก็มีพี่ๆบนตึกเยอะที่จะคอยอุดหนุนให้เรา
ครับ ใช่ ก็ต้องบอกว่าผมคิดว่าเวลาตอนช่วงบ่ายเนี่ยเวลาหลังเบรกเที่ยงอะครับแต่ละคนก็จะหาคาเฟอีนของตัวเองเพื่อเติมพลังอยู่แล้วใช่ไหมครับ
อ่า
ครับ
ทีนี้เนี่ยชาเขียวก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ผมรู้สึกว่าคาเฟอีนเนี่ยมันไม่ได้ strike ขึ้นมามันจะรู้สึกแบบไม่แรงแต่ว่ามันอยู่ยาว
อ่า
แล้วก็เออถ้ามาตั้งตรงเนี้ยเวลาเขากลับขึ้นไปทำงานจะได้แบบพกความสดชื่นกลับขึ้นไปอะไรอย่างนี้ครับ
ใช่ แล้วก็เพิ่มเติมด้วยตัวมัทฉะเนี่ยมันมี antioxidant นะ
อืมใช่
ก็จะช่วยเรื่องการรักษาเซลล์อยู่แล้วครับผมแล้วก็ช่วยเรื่องตัวหลอดเลือดด้วยแล้วก็เรื่องหัวใจด้วยใครที่มีปัญหาหัวใจก็สามารถ
ใช่
มา
มาซดมา
ชิมมัทฉะของเรา ได้
Love you so much ได้เลยครับผม
ก็คือคุยกันอยู่ตรงนี้นะแต่ว่ากองเชียร์เยอะมาก
<laughs> ครับ
เออยังไงคะเพราะว่ายังไงคู่นี้ก็ไม่มีปัญหาหัวใจแน่นอน
<laughs> ไม่มีปัญหาอยู่แล้วแหละ
ไม่มีครับ
จริง
มีปัญหารถชนวันนี้
อ่ะกลับมาที่กลับมาที่ลงทุนเจ็ดหลักได้ไหมคะอันนี้
<laughs> สงสาร ครับ ไอ้นะครับ
เจ็ดหลักได้ไหมคะลงทุน
เจ็ดหลักเหรอเจ็ดหลักคือ
มีมีครับ
เจ็ดหลัก
กี่บาท
ล้านหลักล้าน
ล้านนะคะเจ็ดหลัก
เจ็ดหลักคือล้านได้ปะหกหลักคือแสนเหรอ
ใช่
โจหลักคือแสน
ใช่หลัก
อ๋อ
เจ็ดหลักคือล้าน
แสนครับ
<laughs> แต่หกหลัก
ก็ได้เนาะ
ไม่ถึงแปด
อ่า
ไม่ถึง
ไม่ถึง
ไม่ไม่
แปด
แปดไม่ถึงแปดครับผม
ถึงไม่ถึงแปดไม่ถึงแปด
อ่าก็คือต่อยอดไปหวังให้มันเป็นธุรกิจระยะยาวไหมคะ
ใช่ก็แน่นอนเนอะเพราะว่าพวกของกินเนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งที่ทุกคนได้ต้องชิมอยู่แล้วแหละในในทุกๆวันครับก็คิดว่าเป็นอีกหนึ่ง
อืม อืม
option ที่อยากให้ทุกคนได้มาลองครับผม
อ่าก็คือร่วมกันทำไป
จริงๆก็อยากขยายสาขาคือคือมองไว้ว่าคือตัวชาเขียวเนี่ยมันอร่อยจริงๆนะอยากให้ทุกคนลองแล้วก็แบบสมมติถ้าติดใจเมนูไหนอะไรเงี้ยครับผมก็จะให้แบบ
อ่า
อาร์ แอนด์ ดี พี่อ่าเขาเรียก develop ต่อ
อ่า
แล้วก็เราอยากขยายสาขาด้วยเพราะว่ารู้สึกว่าเออตัวเนี้ยมี potential มาก
อ่ากะวางไว้สักกี่สาขาคะ
ใช่ครับผม โอ้ยก็อยากได้เยอะๆเลย
จะคิดถ้าคิดเออ
ทั่วโลกอาจจะพัน
โอ้โห
โอ้ยเว้ย
ไม่ใช่แค่ในประเทศด้วยนะ
ไม่ใช่แค่ในประเทศนะทั่วโลกเลยนะเออ
หวังว่าหวังว่าแล้วกัน
กิน glitter เยอะช่วงนี้
เออ หวังว่านะคะ
หวังว่า
มันเป็นธุรกิจยังไงช่วยช่วยในการลงทุนเอาไปสร้างเรือนหอเรา
หวังว่าหวังว่า
อ๋อแน่นอนแน่นอนก็ต้องบอกว่าตัวนี้ตัวนี้ก็จะเป็น
โอ้ย
partner ของทั้ง We Are Young ด้วยครับที่เข้ามาร่วม
ใช่ร่วมทำกัน
ทุนกับตัว Love You So Matcha ด้วยก็จะเป็น
อ่า
เป็นธุรกิจที่ขนานไปด้วยกันครับ
อ่าก็คือเก็บเงินเนาะช่วงนี้
เก็บเงินเก็บ
ใช่ครับใช่
อ่
เงิน
ครับ
าช่วยกันเก็บเงินเพราะว่าต้องใช้เงินเยอะ
ตกลงตกลงสร้างบ้านก่อนหรือว่า
สร้างบ้านก่อนหรือว่ายังไงดีเออเออ
<laughs> แต่งงานก่อน
กดดันแล้ว
เออ
อยากสร้างบ้านก่อนอยากสร้างบ้านก่อนผมกำลังทำแบบบ้านอยู่ที่บอกทุกคนว่ามีแค่ที่จอดรถกับฟิตเนสตอนนี้ยังมีแค่นั้น
อ่า อ่า ยังไม่มีอะไร
ใช่ตัวบ้านกำลัง
ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติม
อันนี้จริงๆนะ
กำลังเร่งมาครับกำลังเคลียร์งานเพื่อเอาเวลากลับมาทำแบบอยู่ครับ
<laughs> อันนี้พูดจริง
อ่
ผม
ๆครับ แต่วันนี้ประทับใจมากเลยอ่ะประทับใจแฟนๆ
า
<laughs> แต่งตัวสี Pantone มาก
เขียวชมพูกันหมดเลยครับ
แต่งสีน่ารักมากเลยอ่ะ
เป็น เขียวชมพูมาเลย
เขียวชมพูเป็นเขียวชมพู
จริงพออยู่ด้วยกันแล้วน่ารักจัง
อ่าจริงจริงๆเราคืออัปเดตหน่อยแล้วกันเนาะตอนนี้เรือนหอที่ว่าก็คือยังได้แค่นั้นอยู่
ครับ เมื่อกี้เนี่ย
ยังไม่มีเวลากลับมาทำแบบต่อครับผม
มีมีฟิตเนสกับอะไรนะ
ฟิตเนสกับที่จอดรถ
กับลานจอดรถ
อ่า
ไม่แต่มีเป้าหมายเพราะเราเรียนสถาปัตย์มาเราก็มีความฝันอยากออกแบบบ้านตัวเอง
เออ
ฉะนั้นเราจะไม่ทิ้งความฝันเราต้องออกแบบเอง
เออ
เอออะไรอย่างนี้แต่
แต่ไม่รู้จะเสร็จเมื่อไหร่
แต่ไม่รู้เสร็จเมื่อไหร่ก็ปล่อยไปก่อน
เออ
แต่แต่ปัจจุบันถามตลอดเลยนะว่าจ้างคนอื่นดีไหม
ครับผม
<laughs> นี่บอก
เริ่ม save แบบบริษัทแล้วอยู่ใน Facebook
นี่บอกก็ทำทำเองไปเถอะ
เออ
ยังไงเรามีเร่งเขาไหมหรือยังไง
อ่ะ
อาจจะได้ถูกกว่าไม่ต้อง <laughs> แซวแซว
เออ เออได้ได้เร่งกันเองไหมคะหรือว่าไม่เร่ง
ไม่ก็ชิวๆครับก็
ไม่เร่งเลยนี่ไม่เร่งผมเลย
ไม่เร่งเลย
ต้องบอกว่าต่างฝ่ายต่างก็ธุระเยอะแล้วกัน
เออ
ก็เลยไม่ได้มีเวลาไปเร่งอะไรเท่าไหร่
เพราะว่ามันเป็นสองที่ด้วยถูกไหม
ใช่
อ่ามีฝั่งของตุลแล้วก็ฝั่งของพี่มิวเนาะ
ใช่
ใช่
อ่า
ใช่
ซึ่งฝั่งของคุณก็คือยังได้แค่นั้นฝั่งของพี่มิวล่ะคะ
โอ้โหผมผมยิ่งกว่าอีกตอนนี้เป็นป่ารกร้างอยู่ <laughs> เป็นป่ารกร้างอยู่
เอาทีละฝั่งเอาทีละ
เอา
หลัง
ฝั่งก่อน
ทีละฝั่ง
บ้าน
ทีละ
ก่อน
ทีละฝั่งก่อนที
ฝั่งก่อนทีละ
อ่
ละ
ฝั่งก่อน
าแต่ว่ามีวางแผนไหมคะว่ามันต้องเสร็จเมื่อไหร่อะไรยังไง
จริงๆก็อยากเริ่มลงเสาเข็มปลายปีครับ
อ่า
ลงเสาเข็มปลายปีปลายปีนี้ปลายปีนี้
ปลายปลายปีนี้ แล้วก็เสร็จปลายปีหน้า
แล้วก็หนึ่งปีเสร็จไหมอ่ะ
ไม่รู้
ถ้าช่วยช่างเขาเทปูนอะไรเงี้ยอาจจะได้อยู่
หวังว่าหวังว่า
ไปฉาบฝ้า
หวังว่า
ใช่
อ่า
ความเอ่อความช้าเร็วของแบบเรือนหอนี่มีผลต่อแบบวันแต่งอะไรอย่างนี้ไหม
คิดว่าก็คือคือคือประเด็นครับเรื่องวันแต่งงานอะหลักๆไม่ได้อยู่ที่ไม่ได้อยู่ที่เราหรอก
เออ
ไม่ได้อยู่ที่ใครเลย
เออ
อยู่ที่หมอดู จริงๆหมอดูจิ้มวันมาจบ
<laughs> อันนี้เรื่องจริงหรือมุก เออแล้วหมอดูจิ้มหรือยังคะ
เออ ยังไม่ไม่ได้ถามไงไม่ได้ถามคือรู้สึกว่ายัง
ยังยังไม่ได้ยังไม่ได้
เออ
ไม่ได้รีบเท่าไหร่ครับ
เออเอาจริงๆคือจะเน้นเรื่องเลิกสะดวกหรือว่าเน้นเลิกหมอดู
เอาเน้นทั้งสองอย่างด้วยกันละกัน
สองอย่างอ่า
ความพร้อมด้วยแล้วก็หมอดูเลือกวันที่ดี
อ่า
แต่อยากเน้นอากาศดีอ่ะอยากเน้นแบบช่วงหน้าหนาวอะไรเงี้ยครับผม
อย่างนี้ต้องเป็นปลายปี
หรอ
คิดว่าปลายปีจะได้อยากจัดแบบ
อ่า
outdoor ส่วนหนึ่งด้วยอะไรเงี้ย
อ่าก็ปลายปี
อ่า
มันแบบน่ารักน่ารัก
หน้า
ครับ
ปลายปีหน้าโดยประมาณ
หวังว่าหวังว่า
ครับ
หวังว่า
ละกัน
หวังว่าถ้าทัน
เพราะว่าหมอดูอาจจะยังคิวไม่ว่าง หรือว่าหมอตัวเอง
ไม่เราเรา
จริง
เรานั่นแหละ
เราเนี่ยแหละคือไม่ว่าง
เราก่อน
เออ
งานเยอะมากเลยไม่รู้จะไปแต่งตอนไหน
เออ
ยังไงมีมีแผนเปิดธุรกิจอะไรร่วมกันอีกป่ะหรือว่า
เออ
คิดว่าตอนนี้ประมาณนี้ก่อนดีกว่าครับ
ประมาณนี้
อืม
ก็เดี๋ยวไปค่อยๆ develop เนอะ
ใช่ตอนนี้เอาจริงที่ถือกันอยู่ก็มีกันคนละสี่ตัวห้าตัวแล้วเรารู้สึก
ธุรกิจ
ใช่ครับใช่
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าอยากแบบทำตัวที่มีอยู่อ่ะให้ให้แบบยั่งยืนก่อนให้แบบเอ่อสามารถแบบคงตัวแล้วก็พัฒนาก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า อ่า ทำงานกันเยอะมากเลยอะ
เยอะผมงงมากทำงานเหมือนเป็นหนี้
ครับ
เออทำงานทำงานเหมือนเป็นหนี้ทำงานแบบกะว่าจะสร้างบ้านให้เสร็จเร็วๆไงเลยรีบทำงาน
<laughs> ทำงานแบบ ก็กำลังคิดว่าวัยสามสิบต้นๆยังมีแรงลงแรงให้ให้หมดแบบทำให้เต็มที่ทำให้ทำแบบทุ่มตัวได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ อ่า ถ้าให้นับใครบ้างงานกว่ากัน
อะไรนะครับ
ใครบ้างงานกว่า
ใครบ้างงานกว่ากัน
ใครบ้างงานกว่ากันเหรอ เอาตอบไม่ยากเท่าไหร่หรอก
เออ พี่มิว
หลับตาคิดเลยก็ได้ค่ะ
พี่มิว
จริงๆก็ผมก็มีแต่ต่างคนต่างบ้างานเอาจริง
เออ
อ่า
ครับ
จริงอ่ะก็ได้
อืมต่างคนต่างแบบต้องตอบไลน์ตลอดเวลาต้องคุม
<laughs>
production ต้องอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ่า
อืม
มันบ้าบ้าแบบบ้าแบบคนละแบบไหมหรือแบบบ้าแบบยังไงกัน
คือตุนว่าเวลาพี่มิวเขาทำงานเขาจะแบบ dig deep เขาจะโฟกัสแบบลึกมากอะไรเงี้ย
โฟกัส อืม อืม
ของแต่ของผมอะมันจะเหมือนแบบเรามีหลายธุรกิจแล้วมันต้องตอบ active ในทุกๆวันเราก็จะสลับกันตอบเยอะมากเลยอะไรเงี้ยครับผมบางทีก็มันเงี้ยมันเป็นแนวกว้างของพี่มิวเขาแบบเชิงลึกอะไรเงี้ยอืม
อ่า อ๋อแล้วสลับสลับกันดูแลกันยังไงเวลาทำงานเยอะๆอย่างเงี้ย
หมายคือหมายถึงอะไรครับ
สลับกันดูแลกันยังไงเติมหวานอะไรอย่างเงี้ยเติมหวานด้วยมัทฉะ
อ๋อก็ทุกวันนั่นแหละ ทุกวันสามารถสร้างความหวานได้อยู่แล้วครับ
เออมันยังไงดีมันสร้างยังไงแบบว่าเติมเล็กเติมน้อยอะไร ดูแลใส่ใจ detail ยังไง
ก็เรื่องการใส่ใจเนอะเรื่องการใส่ใจเรื่องการแบบ
อืม
ถามถามตอบเขาใช้คำว่าอะไรอ่ะ
ก็แบบเหมือนอัปเดตตลอดว่าทำอะไรอยู่ครับแบบเหนื่อยไหม
อ่าใช่ใช่ใช่ครับ
เออ
เออทานอะไรหรือยังครับอะไรเงี้ย
เออ
กินโปรตีนหรือยัง
กินโปรตีนหรือยัง
คือโปรตีนได้ยังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลัวตัวผอม
กินโปรตีนหรือยัง
เออ ก็คือเป็นเป็นแบบ detail เล็กๆน้อยๆเนาะ
อุ้ยน้องร่วง
อ๋อ ใครใส่ใจมากกว่ากัน
คิดว่าพอๆกันนี่แหละครับ
พอๆกันพอๆกัน
ก็
เป็น balance ที่พอดีมาก
ซับ support ซึ่งกันและกัน
อืม
อืมโอเคก็ขอให้รวยๆเฮงๆนะคะ
ขอบคุณครับ
เออเป็นแบบเศรษฐีพันล้าน
พี่ พี่นักข่าวคือเบ้ปากใส่
ไม่ใครเป็นแบบนั้นอย่างเงี้ย
ปาก ปากคว่ำ ปากคว่ำเราแบบมาเติมความหวานที่
เติมความหวานที่ร้านเออ
นี่ฮะ
แนะนำ เมนูไปหรือยัง
Love You So Matcha แนะนำไปแล้ว
แนะนำเมนูไปแล้วใช่ไหมครับ
อย่างนี้คนโสดต้องกินแบบMATCHA ยังไงให้อร่อยเหรอคะ
เออ
คนโสดเนี่ยก็อาจจะต้องกิน ไม่ได้มองไม่ได้ มองทั่วๆไม่ได้มองใครเป็นพิเศษเลย
มันเหมือนสัมภาษณ์หมู่มวลไงก็ไม่รู้
เออสัมภาษณ์หมู่มวล
ไม่ได้มองใครเป็นพิเศษคนโสดก็อาจจะต้องแบบเป็นเมนูหวานน้อยหน่อยอ่าไม่จะได้จะได้ดูแลหุ่นไงเออเพราะว่า
เออ เออ อ่ะแล้วถ้าคนไม่โสดอ่ะ
คนไม่โสดให้แฟนเลือกให้ละกัน
เปลี่ยนปากแล้วตอนเนี้ย
จริง ต้องบอกว่าก็คือหลาย ๆ เมนูสามารถปรับระดับความหวานได้ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ก็แล้วแต่เลยว่าเราอยากแบบเอ้ยเติมความหวานด้วยตัว เมนู หรือว่าเราจะอยากให้หุ่นดีเพื่อไปหาคน
เอาต้องหุ่นดีครับผม
เออ
เออ
ก็ตั้งเป้าให้ทำยอดขายได้ร้อยล้าน
สาธุสาธุ
สาธุสาธุ
เออ
เดือนละแล้วกัน
พี่พี่ partner ให้สาธุด้วย
โอเคฝากหน่อยค่ะ
ฝากร้านหน่อยค่ะ
ครับผมก็ขอฝาก
ครับ
Love You So Much ครับผมก็เปิดพร้อมกันทั้งสองสาขาเลย ก็สาขาที่แกรมมี่ แล้วก็ที่สุขุมวิท สี่สิบเก้า ครับผมก็เปิดตั้งแต่แปดโมงครึ่งถึงห้าโมงเย็นครับ
ครับผมก็เราเป็นชาเขียวนะครับที่เป็นเกรดพิธีนะครับผมนำเข้าจากซิซูโอกะแล้วก็พยายามทำราคาให้สามารถเข้าถึงได้แล้วก็อยากให้ลองชิมรสชาติเพราะว่าเรา develop กันมานานเหมือนกัน แล้วก็เข้าเอ่ออยากให้เป็นชาเขียวในดวงใจสามารถกินได้ทุกวันทานได้ทุกวันเติมคาเฟอีนวันละนิดครับผม
อื
ครับ
มโอเคขอบคุณค่
ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบพระคุณครับ